ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งนะคะ วันนี้จะอัปเดตดอกไม้แสนสวยจากแฟนคลับส่งมาให้นะจ๊ะ คุณแม่ส่งมาให้แฟนคลับส่งมาให้นะคะ แฟนคลับทางช่อง YouTube นะคะ ส่งมาให้บอกว่ามีเมล็ดพันธุ์เยอะเลย เดี๋ยวจะส่งไปจงอางปลูก สวยงามมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูสิคะโอ้ย กำลังบานค่ะ นางกำลังบาน นี่เดี๋ยวดิฉันจะลัดผ่าลัดตรงดงไปนะคะ ถ้านางไม่ตาย ถ้านางไม่ตายแล้งนางจะสวยงามมากนะคะ อันนี้นางตายค่ะ นางตายแดดตายแล้งค่ะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำค่ะ รดน้ำก็ไม่ทั่วถึง มันเยอะเกินไป ไม่รู้ว่าจะรดอะไรบ้างดูสิคะนู่นเต็มไปหมด ด้านนู้นก็เป็นถั่วลิสงค่ะ ด้านนู้นเป็นแตงกวา เป็น ถั่วฝักยาว เป็น น้ำเต้า เป็นข้าวโพด ต่างๆ ด้านนี้ก็เป็นพริก เป็นถั่วฝักยาว เป็นบวบหอม เป็นอะไร ด้านข้างหลังนู้นก็เป็นหอม ต้นหอมต้นอะไร โอ้ เยอะไปหมดค่ะ ด้านนู้นก็เป็นอดอกชวนชมอะไรเต็มไปหมดค่ะ ดิฉันรดน้ำไม่หวาดไม่ไหวค่ะ แล้วก็แดดแรงมาก ต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวถึงจะแบบว่าสดชื่นนะคะ ดอกบานชื่นค่ะ บานชื่นค่ะ บานชื่นค่ะ เห็นไหมคะ อู้สวยงามมากเลยค่ะ สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ย บางเนี่ยงามคักคุณ ค่ะมันออกดอกพร้อมกันพรวดพราดพรึบมากนี่คือสิเลิศคักเนาะ อันนี้คือ สวนดอกไม้ของสาวจงอางค่ะ มุมมุมที่เป็นสวนดอกไม้ค่ะ กับบ้านน้อยหลังนี้สุขีจังเลย มีกระเทยอยู่ <laughs> แต่ดาวเรืองไม่ได้ผลนะคะ ดาวเรืองตายหมดค่ะ ดูกล้วยค่ะ กล้วยก็ มีอยู่หนึ่งเครือสองเครือสามเครือสี่เครือห้าเครือหกเครือเจ็ดเครือแปดเครือเก้าเครือสิบเครือ มีทั้งหมดสิบเครือค่ะ ตัดไปแล้วสองเครือ เห็นไหมคะ อันนี้องุ่นค่ะ องุ่นค่ะ โอ้องุ่นค่ะองุ่น สวยอยู่นะคะองุ่นเนี่ยเห็นไหม คันบ้านเท่ากับเป็นหมากอีโกยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ดูสิบานสะพรั่ง มุมนี้ใกล้น้ำหน่อยก็จะสวยหน่อย นี่ อันนี้ทุเรียนต้นเก่าค่ะ ทุเรียนต้นเก่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักที ไม่ได้เอาขี้วัวใส่สักที นี่องุ่นค่ะ นี่แตกยอดออกมาแล้ว